เมนูอันตรายด้วยเมนูนี้ ครับมื้อนี้ก็สิมากินเมี่ยงนะครับ เมี่ยงปลาร้านี่ครับ มีหมกม่วงน้อยนะครับ หมกม่วงน้อยแล้วก็หมกม่วงนี่ม่วงอย่างพวกนี้แล้วก็มีนี่นะครับชมพู่ครับ นี่ครับ ขนุนครับ หมกมี่อ่อนนะครับ ไปเบิ่งกันครับ กราบสวัสดีนะครับคลิปนี้มากินเมี่ยงนำกันครับบ้านผมเอิ้นเมี่ยงนะบ่รู้ว่าภาคอื่นเอิ้นหยังก็บ่รู้นะก็มีส้มกินส้มนะกินส้มบักม่วงครับ ส้มบักม่วง อันนี้บักม่วงหยังเขาเอิ้นบ่รู้เอิ้น แล้วก็มี ชมพู่ นี่ชมพู่น้อย แล้วก็มีนี่ มักมี่ เห็นเขากินเนาะบางคนบ่รู้คนเวียดนามหรือว่าคนประเทศใดก็บ่รู้เนาะ เขากินทางนี้เนาะ มันกินบ่ได้นะครับทางนี้นะมันเป็นยางนะครับซึ่งยางมันเหนียวมากนะถ้าสิกินก็ต้องฝาน หรือว่ากินทางก้นมันกินทางนี้มันกินบ่ได้นะครับนะเขากินเพื่อยอดวิวซื่อๆนะ อย่าไปกินนะครับมัน คือมันก็สิบ่อันตรายหยังดอกแต่ว่ามันก็เหนียวเนาะนะครับ ก็กินให้มันถูกทางครับแล้วก็มีมะม่วงมะม่วงน้อยนี่แพงมากแพงกว่ามะม่วงหน่วยใหญ่นะครับนะ อยู่ใต้เอิ้นมะม่วงเบาแต่ว่าราคาบ่เบานะครับน้อยๆสิ โลจักบาทจะรู้บ่ครับ โลละ60 บาทนะน้อยๆสิครับ หน่วยใหญ่โล30 บาทน้อยๆโล60 บาท แพงกว่ากันอีกนะครับมากินนำกันครับมาลองเบิ่งจะว่าสิเป็นจั่งใด อันใดก่อน เอาส้มก่อนแล้วกันนะเอาม่วงหน่วยใหญ่นี่ แต่ว่าลองซิมเบิ่งแล้วครับส้มเหมือนกันม่วงหน่วยใหญ่ก็ได้แต่ว่าส้มสู้น้อยๆบ่ได้น้อยๆส้มกว่า นี่ครับ ส้มอยู่แต่บ่ส้มปานใด เบิ่งน้อยๆเบิ่งไว้ ต้องใส่ตอนปลาร้าหลายนี่นะครับเพราะว่ามันส้มอีหลี นี่ ส้มคักอีหลีครับ ม่วงหน่อยน้อยๆตามด้วยมักมี่ครับ รสชาติมันสิออกฝาดๆเนี่ย มาครับ ชมพู่ ชมพูโอเค ปลาร้าปลาจิเด็ด นี่ ว่าผสม กระสมกันเลย เมนูนี้อันตรายนะครับ เมนูอันตรายด้วยเมนูนี้ กินน้ำหน่อย เจอบักม่วงน้อยเข้าไป สมเครื่องอีกม่วงน้อย นี่ อันนี้หำหมักมี่บ้านผมเอิ้นหำหมักมี่มากินกับแจ่วนี่ ใส่ตอนปลา มันจังผสม กินไปกินมาก็สมน้ำกันไปเบิดเลยบ้าเนี่ย อยากสมแบบถึงใจต้อง นี่ มองหน่อยนี่ ถึงใจครับ สุดยอด มันต้องฉีกเนี่ยนะครับมัน เห็นว่าตัวน้อยมันบ่พอกินนะ มันตัวพอกระเทิน อ๋อ บ่ไหว สมข้าวเองม่วง โอ้กินไอ้นี่ตัดเนี่ย กินบักมีหน่อยตัดเนี่ย ผมลืมแล้วภาคใต้เพื่อนยัง เนี่ย เขาไม่ได้เห็นชมพู่นะ เดี๋ยวผมสิมาบอกว่าเพื่อนยังนึกก่อน กลางปลาปากปาก มันผสมนะครับ <laughs> นี่ยังผสมกันนะ อันตรายด้วยครับเมนูนี้ห้ามลอกเลียนแบบด้วยครับ อันตรายครับ เข้าโรงพยาบาลได้เลย เอาละ คลิปนี้ต้องจากไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่กับคุณนุ่มไหมนะครับ จะพบใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ อันตรายเมนูนี้ จะพบใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ